แม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official สวัสดีค่ะ โซนแรกเป็นผักบุ้งค่ะอันนี้ผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งกำลังงามเลย งอกแล้ว ต้นแปลงเป็นผักบุ้งแล้วก็ผักกวางตุ้งค่ะ ตรงนี้เป็นผักกวางตุ้ง เดี๋ยวต้องไปเอาขี้วัวมาใส่อีกก่อนค่ะ เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยขี้วัวนะคะ ผักชีลาวนะคะ ผักคะน้าตรงนี้ผักคะน้าก็ขึ้นดีค่ะ เดี๋ยวกล้วยเครือเบ้อเริ่มเลยนะคะ นี่ค่ะ กล้วยเครือเบ้อเริ่มเลย คอกนะคะ เอาปุ๋ยคอกใส่ค่ะ เป็นขี้วัว อันนี้เป็นคะน้าค่ะเนี่ย ตรงนี้เป็นคะน้า รดกล้วยรดมะนาวต่อค่ะ รดกล้วยรดมะนาวนะคะ กล้วยลูกโน้น เอ้ยกล้วยว่ะ มะละกอลูกโน้นได้กินละ สุกแล้วค่ะ ปึ๊บ โอ๊ย เอื้อมไม่ถึง ได้ค่าเหนื่อยแล้วค่ะ นี่ค่ะหวีเบอร์เริ่มเลย หวีงามมากนะคะ ขุดไว้ก่อนค่ะ เอาปุ๋ยเร่งดอกมาใส่ แล้วก็ปุ๋ยใส่ค่ะ เหลือไปใส่ต้นโน้นนะคะ มันมีทั้งหมดสามต้น เดี๋ยวเราไปขุดต้นโน้นก่อน ให้น้ำเยอะๆ เขาชอบน้ำค่ะ ถ้าน้ำถึงเขาก็จะออกจั่นให้เรา ใส่ปุ๋ยกระทุ้งดอก เดี๋ยวเราก็ฉีด ฉีดด้วยค่ะ อีกสักสองวันเราก็มาฉีด ใช้ทั้งดิน ให้อาหารให้ปุ๋ยทางดินแล้วก็ให้ทางใบค่ะ เปียกหมดละ รดใบเตยไว้ก่อน ได้ค่าเมื่อยแล้วพี่น้อง โอ้ยสัวสิได้ลงไปหดน้ำต้นไม้กะจน อันห้าโมงแลง จังได้ลงไปหด หดน้ำต้นไม้ สามีกลับลงมาจากโรงเรียนแล้วพุ่น เราเอารถมาเราเอาเศษอาหารมาให้ปลา เศษอาหาร เด็กเหลือกินจากจากเด็กน้อย เดี๋ยวข่อยก็สิได้เก็บของ เดี๋ยวแม่ใหญ่ใหม่ก็จะได้เก็บของค่ะ กลับเข้าบ้านค่ะ ทุกคน ของเคิงเอาเข้าไปไว้ห้องข้างในอันห้องนอนพุ่นละยังบ่ทันได้ออกมานอน ก็สิ เก็บขึ้นห้องข้างบน เก็บขึ้นห้องข้างบนนะคะ เก็บของ ถ้วยซ้ำล่ามไห สุย่างนั่นล่ะ เดี๋ยวเก็บไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ โชคดีมีความสุขร่ำรวยนะคะ ไม่เจ็บไม่จน บ๊ายบายค่ะ